สวัสดีค่ะ วันนี้เพจ ginmaiter นะคะ เอาเมนูสุดแซ่บมาฝากเลยค่ะ ตำหมูยอนั่นเองนะคะ ไปทำกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มจากเอาพริกนะคะ สักแล้วแต่ชอบเลยค่ะ ใส่กระเทียมไทยเข้าไปนะคะ ให้มันหอมนะคะ ใส่กระเทียมไทยมันจะหอมกว่าค่ะ แล้วก็ตามด้วยพริกป่นค่ะ พริกแห้งนั่นเองนะคะ บางคนก็ใช้พริกแห้งอย่างเดียวก็ได้นะคะ แต่วันนี้แอดมินใช้ทั้งสองอย่างเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำมะขามเปียกนะคะ 2 ทัพพีประมาณนี้นะคะ แล้วก็น้ำปลาร้าต้มสุกนะคะ 2 ทัพพีตามด้วยน้ำปลานิดหน่อยค่ะนะคะ แล้วก็ใส่มะเขือเทศ 3 ลูกนะคะ ประมาณ 3 ลูกเล็กๆก็พอนะคะ ตามด้วยมะเขือเปราะม่วงแบบนี้นะคะ แอดมินชอบส่วนตัวนะคะ จริงๆใส่มะเขืออะไรก็ได้นะคะ มะเขือเปราะแบบไหนก็ได้ แล้วก็มะนาวสักครึ่งลูกก็พอค่ะ เพราะน้ำมะขามเปียกเราเยอะแล้วนะคะ ใส่ไปทั้งเปลือกเลยค่ะ จะได้หอม ตามด้วยผงปรุงรสแล้วแต่ชอบเลยค่ะ น้ำตาลทรายแดงนะคะ ช้อนหนึ่ง ตำเลยค่ะ เห็นแล้วน้ำลายไหลนะคะ ตำให้เข้ากันค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ ก็ใส่หมูยอลงไปเลยตามชอบค่ะ ใส่เยอะๆก็ได้ ถ้าชอบเยอะก็ใส่เยอะได้เลยนะคะ ตำลงไปให้เข้ากันกับเครื่องนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่มะละกอค่ะ ประมาณ 1 หยิบมือนี่แหละค่ะ พอนะคะ แล้วก็ตำๆๆนะคะ เริ่มจะมีสีสันน่าทานแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่ขนมจีนเข้าไปด้วยค่ะ นี่แบบนี้เลย หน้าตาน่าทานแล้วนะคะ โอ้โห เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับตำหมูยอของเรานะคะ ใส่ขนมจีนตำซั่วหมูยอนั่นเองนะคะ ลองไปทำดูนะคะ วันนี้แอดมินทนไม่ไหวแล้ว ขอตัวไปทานก่อนนะคะ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ ginmaiter เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ